มีคำถามจากทางบ้านนะครับ บอกว่าช่วยคำนวณค่าใช้จ่าย BYD Dolphin Standard ให้หน่อย เห็นตอนนี้ลดลดราคาลงมาถูกเหลือ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อยากได้ไปขับไปรับส่งลูกที่โรงเรียนไปจ่ายตลาด ซื้อตอนนี้ถ้าขับวันละ ห้าสิบ กิโลเมตร จะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ขอบคุณค่ะ จริงๆต้องบอกกันตรงๆว่า Dolphin เนี่ยผมทำคำนวณค่าใช้จ่ายไปเยอะมากนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าคราวนี้ลดราคาลงมานะ ถ้าในส่วนตัวผมนะครับ รถไซส์นี้ถ้าเป็น BYD Dolphin Standard นะครับ ราคาถูกสุดละ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ Dolphin เนี่ยค่อนข้างที่จะขายดีด้วย เอาเริ่มแรกก่อนแล้วกันนะครับ รุ่นนี้เนี่ยราคามันอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนาะ อันนี้ไม่แถม wall charge ถ้าแถม wall charge ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าเราดาวอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ รถคันนี้เราใช้เงินดาวอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็ค่าผ่อนต่อเดือนในกรณีที่เราเลือกผ่อน เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ค่าผ่อนก็น่าจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ รถคันนี้เนี่ยขนาดแบตเตอรี่ของมันนะปรับมาแล้วนะครับอยู่ที่ ห้าสิบจุดสองห้า กิโลวัตต์อาวนะ ขับได้ สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ ใช้งานจริงก็ลบไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ประมาณ สามร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่แย่นะฮะ รับกำลังไฟการชาร์จ ดี ซี เนี่ยได้สูงถึง เจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะครับ แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้า ซึ่งแน่นอนครับ ต่อให้พาไปขึ้นดอยนะที่ไม่ได้ชันมากก็ขึ้นได้สบาย อ่างขางเนี่ยก็มีคนพาไปขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทางชันๆอะไรเนี่ยสบายมากเลย แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ขับได้ภายใน สิบสองจุดสาม วินาทีครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าค่าใช้จ่ายถ้าเกิดว่าเราขับวันละ ห้าสิบ กิโลเมตรเนี่ยนะครับ ค่าใช้จ่ายของมันเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เอ่อ เอาที่ค่าผ่อนก่อนนะครับ ค่าผ่อนจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ อย่างที่บอกว่าราคามันลดเนาะ ก็มีผลต่อค่าผ่อนด้วยนะครับ ค่าพลังงานคิดกรณีที่เราชาร์จไฟบ้านนะครับ แล้วก็อัตราการกินพลังงานเนี่ยตั้งไว้เว่อร์ๆก่อนเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดห้า กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราขับในเมืองไม่ถึงด้วยนะ ตกแล้วถ้าชาร์จไฟบ้านอยู่ที่หน่วยละ สี่บาทเก้าสิบเก้า สตางค์ คิดตามค่าบันไดสูงสุดเนี่ยนะครับ จะตกอยู่ที่กิโลเมตรละ หกสิบเก้า สตางค์นะครับ ค่าประกันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาทต่อปี ค่าประกันนี้ค่อนข้างแพงนะครับ จริงๆแล้วราคาของรถมันลดแล้ว ค่าประกันเนี่ยต้องลดด้วยนะ อยู่ที่ หมื่นแปดพัน อย่างเงี้ย สวยงาม แต่พอเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับ สิบสอง เดือนอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับ ค่าซ่อมบำรุงหรือว่าค่าดูแลรักษาเนี่ยก็คิดอยู่ที่ปีละ สองพันห้าร้อย บาทเนาะ หารเฉลี่ย สิบสอง เดือนออกมานะครับ เหลือเดือนละ สองร้อยแปด บาทนะครับ รวมทุกค่าทั้งค่าผ่อนค่าพลังงานค่าประกันค่าซ่อมบำรุงเนี่ยนะครับ อยู่ที่ เก้าพันห้าสิบหก บาทครับ ถ้าเรามีเงินเดือน สองหมื่น บาท แล้วเราเลือกรถ BYD Dolphin Standard คันนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยจะเท่ากับ สี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนของเรานะครับ จาก สองหมื่น บาทครับ ถ้าเราเลือกรถคันนี้แล้วเราขับวันละ ห้าสิบ กิโลเมตรเนี่ย เอ่อ เงินเดือนของเราเนี่ยนะครับจะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้า ร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ ก็ สี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน ก็ถือว่าค่อนข้างตึงอยู่นะครับ แต่ก็ถ้าไม่ได้มีภาระอะไรมากอยู่กับพ่อแม่หรือว่าบ้านไม่ต้องเช่านะครับ ข้าวก็ซื้อไปทำเองที่บ้าน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ พออยู่พอกินพอใช้ได้นะครับ ผ่อนลดไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะครับ ทีเนี้ยอันนี้แถมให้แล้วกันเผื่อบางคนจะได้ไม่ต้องมาถามว่า แล้วถ้าขับวันละร้อยกิโลเมตรล่ะ ค่าใช้จ่ายมันเป็นอย่างไรนะครับ ก็ตามตารางที่ผมให้ดูนี้เลยนะครับ ถ้าเราขับไปวันละ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ค่าผ่อนเนี่ยยังคงเท่าเดิมนะ อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ค่าพลังงานเพิ่มขึ้นนะ เท่าหนึ่งก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบ บาทนะครับ กิโลเมตรละ หกสิบเก้า สตางค์เนาะ แล้วก็ค่าประกันเนี่ยยังเท่าเดิมครับ อยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ บาท ปีละ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ค่าซ่อมบำรุงเนี่ยนะครับ เบิ้ลคูณสองมาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทเนาะ เฉลี่ยออกมา สิบสอง เดือนก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสิบหก บาทนะครับ รวมทั้งค่าผ่อนค่าพลังงานค่าประกันค่าซ่อมบำรุงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าเรามีเงินเดือน สองหมื่น บาท แล้วเราซื้อรถ BYD Dolphin Standard ขับไปวันละ หนึ่งร้อย กิโลเมตรเนี่ยจะเท่ากับเงิน ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนของเรา จาก สองหมื่น บาทเราเหลืออยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยหนึ่ง บาทนะครับ นี่ก็คือข้อมูลของ BYD Dolphin Standard เนาะที่ ผู้ชมทางบ้านถามมา เอาล่ะก็คงน่าจะได้คำตอบนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ถามได้เนาะ ถ้าว่างจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ